ครับกลับมาอีกแล้วนะครับ พบกับช่อง Moocheerball นะครับ มาพบกับดราม่าเดือดสุดๆนะครับ ก็ เกมด้วยว่าเดือดแล้วนะครับดราม่าเดือดกว่านะครับ ก็ดราม่าหลังเกม พูดคุยหลังเกม ในเกมที่นิวคาสเซิล เปิดบ้านเอาชนะ Arsenal นะครับ ก็วันนี้มามาดูกันนะครับว่า มันเดือดกันแค่ไหนนะครับ ก็จริงๆแล้วตอนผมดูมันก็ เห็นแล้ว นึกถึงกัปตันโอเดนการ์ดเสียเหลือเกินนะครับ แบบ ไม่มีโอเดนการ์ดรู้เลยว่า Arsenal ไม่มีบอลแถวสองสร้างจังหวะเกมบุกเกมลุกจากตรงกลางไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ไคฮาแวร์ตวันนี้เชื่อมเกมกับ ซาก้าไม่ได้ ไม่ได้เหมือนตอนที่ โอเดนการ์ดเลยนะครับ ทั้งเกม เรียกได้ว่าทั้งเกมที่ที่ Arsenal กับนิวคาสเซิลเล่นวันนี้ก็คือ เป็นการฟาวล์ทั้งเกมแบบจุกจิก จุกจิกแบบให้ใบเหลืองได้แต่จุกจิกแต่ให้ใบแดงไม่ได้นะครับ มันคือมันแบบ มันโดนเตะจุกจิกโดยเฉพาะ แบบ จอร์จินโยจอร์จินโยโดนศอกอะไรแบบนี้นะครับ มาดู มาดูเหตุการณ์เหตุการณ์แรกกันนะครับ เหตุการณ์อ่ามันจะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือ ไคฮาแวร์ต ไคฮาแวร์ตโดน โดดเสียบ เรียกว่าโดดเสียบแบบ ถ้าดูภาพภาพแบบ ภาพเร็วๆตอนแรกอ่ะผมผม ใบแดงแน่ๆเลย ผมคิดว่าแบบใบใบยังไงก็ใบแดง เพราะว่าเข้าจังหวะนั้นนี่แบบ อือหือเลย แต่ว่าพอมาดูภาพช้าก็มันเป็น มันเป็นเท้า มันเป็นเท้าหลังที่ ที่ไม่ได้เหยียดออกไปนะครับ ยัง ยังมีการเก็บขาไว้อยู่ แต่จังหวะนั้นคือ ทั้งแฟนบอลนิวคาสเซิลทั้งผู้เล่นนิวคาสเซิล วิ่งกรูกันแบบ ฮือฮามากเลยนะครับ แบบ รุนแรงมากทั้งกรรมการก็วิ่ง วิ่งไปแบบ เหมือนเดือดจริงๆอ่ะ อืมกรรมการก็วิ่งไปเหมือนเดือดจริงๆ แต่พอ แต่พอตัดสินแล้วก็ ไคฮาแวร์ตได้ใบเหลือง ถามว่า จำเป็นต้องเข้าแบบนั้นไหม มันก็ไม่จำเป็นนะขนาดนั้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วไคฮาแวร์ตก็ได้ใบเหลือง พอได้ใบเหลืองไป ผู้เล่นนิวคาสเซิลไม่จบครับ โต้แย้งกรรมการ จาก จากไอ จากผู้นักเตะ Arsenal จะได้ใบเหลืองคนเดียว กลายเป็น นิวคาสเซิลได้ใบเหลืองมาสามคนจากจังหวะนั้นนะครับ ก็เป็น สามใบเหลืองแลก หนึ่งใบเหลืองแลกกับอีกสามใบเหลือง คือ มันก็มีกฎใหม่ที่ว่าว่า ใครที่ไป โต้แย้งผู้ตัดสินหรือว่า ไปพูดคุยไม่เห็นด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็มีสิทธิ์โดนใบเหลืองได้นะครับ แล้วก็วันนี้แล้วก็วันนี้เกม เกมจากริมเส้น เกมจากริมเส้นของ Arsenal ไม่เอาชนะ เอาชนะนิอ่าแบ็คของนิวคาสเซิลไม่ได้เลยนะครับ ทั้ง ทั้งมาร์ติเนลลี่แล้วก็ชาก้า ก็คือเอาชนะไม่ได้เลย แล้วก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอาร์เตต้า ชอบอะไรใน เอ็น เค ที ขนาดนั้นนะครับ แต่แต่เกมนี้ผมเข้าใจนะว่า โอเคมันไม่มีเพราะว่าเคซุสมันก็เจ็บ เคซุสก็เจ็บแล้วก็กองหน้าก็ไม่มีแล้วอะแต่ว่าผม สำหรับตัวผมนะ ผมคิดว่าถ้า Arsenal อยากลุ้นแชมป์มากกว่านี้ มันต้องมีกองหน้าที่ดีกว่า เอ็น เค ที จริงๆ ผมรู้สึกว่ามันต้องมีกองหน้าที่ดีกว่า เอ็น เค ที มันต้องมีตัวแบบ ตัวให้เล่นได้หลายมิติมากขึ้น อย่างเช่นวันนี้ บอลจากด้านข้างโยนเข้าไปทำอะไรไม่ได้ แล้วก็มันไม่มีมัน ไม่มีมิติอื่นเลยนอกจาก บอลจากริมเส้นเข้าไป จะให้เชื่อมตรงกลางก็ก็เข้าไม่ได้ ก็มีหลายจังหวะที่วันนี้โทมิยาสุแบบครึ่งแรกแบบ เล่นดีมากเลยนะ แบบเป็นเกมตัวรุกตัวที่ห้าของ Arsenal แบบสอดเข้าไป สอดเข้าไประหว่าง ระหว่างคู่เซนเตอร์วิ่งสอดวิ่งสอดคือแบบ โทมิยาสุเล่นผมผมว่าเล่นเล่นดีมากนะครับ แล้วก็มาดูสามจังหวะจังหวะเข้ายิงเข้าของของนิวคาสเซิลอันนี้ดราม่าใหญ่ๆเลยนะครับ จังหวะจังหวะที่โจวิลลักวิ่งไปเก็บบอลที่มุมธง ซึ่งลูกนั้นอ่ะมันมีประเด็นว่าออกหรือไม่ออกนะครับ แต่จริงๆส่วนตัวผมอะ ผมก็ ผมยังเชื่อว่ามันไม่น่าจะออก แล้วก็มีการพิจารณาของผู้ตัดสินจาก วี เอ อาร์ แล้ว เขาบอกว่าบอลมันไต่เส้น บอลมันยังไต่เส้นแบบ ไม่หมดอ่ะเออ บอลยังออกไม่เต็มใบ ใช่ครับบอลมันยังออกไม่เต็มใบแต่ว่ามันก็มีอ่ามาร์ตินคีโอนบอกว่า ไม่มีเทคโนโลยีที่จะพิสูจน์ได้ชัดเจนจริงๆว่าบอลออกหรือไม่ออก นี่อันนี้คือแบบ เขามาออกมาบอกว่าไม่มีเทคโนโลยีก็คือแบบ วี เอ อาร์ ก็ยังช่วยไม่ได้ นะครับ จากนั้นจังหวะต่อมาคือโยนเข้ามาแล้ว อ่ามันมีจังหวะ ที่เรียกว่า ฟาวไหม วี เอ อาร์ คือ วี เอ อาร์ มาเช็คต่อว่าฟาวไหม ฟาวฟาวไหม จังหวะนั้นนะครับ คือ แต่มันก็ยังมี ผมก็ยังแบบ มีเล็กๆน้อยๆอยู่ว่าคนที่รอดจากจังหวะนี้คือ ที่ทำผิดพลาดอยู่ก็คือลายา คือจังหวะนี้ลายาออกมาพลาดคนก็ยังพูดถึงไม่เยอะเท่าไหร่เท่าจังหวะที่แบบฟาวไหมนะครับ จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะมันเป็นจังหวะที่ มุมกล้องก็ไม่ชัดว่าฟาวล์หรือไม่ฟาวล์ มองมุมหนึ่งก็เหมือนฟาวล์มองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนไม่ฟาวล์ เหมือนไม่ฟาวล์ก็คือเหมือน เหมือนตัว เหมือนตัวกาเบรียลครับเหมือนตัวกาเบรียลถลำออกไปแล้วผู้ตัดสินอาจจะมองว่าไม่ฟาวล์แต่ทันแต่ ทางนี้ทางนั้นคือมือทั้งสองมือไปผลักหลังกาเบรียลเต็มๆอ่ะถ้าถ้าเป็นมือเดียวอ่ะโอเคอาจจะอาจจะมองว่าไม่ฟาวล์ง่ายหน่อยแต่เนี้ยมันโดนสองมือ เต็มๆหลังจากนั้น ก็ วี อาร์ ก็บอกว่าไม่ฟาวล์ก็มาเช็คล้ำหน้ากันอีก มาเช็คล้ำหน้ากันอีก ก็ บอลมันมอง มุมกล้องที่มาเช็คล้ำหน้าก็ ก็ดีไม่พออีกนะครับ สุดท้ายแล้วผู้ตัดสินก็ให้ ให้เป็นลูกให้เป็นลูกที่ได้ประตูไป อ่าจริงๆอ่ะ จริงๆถ้าใครดูกำลังดูคลิปนี้อยู่อย่าอย่ามาว่าผมนะว่าว่าเข้าข้าง Arsenal โอเคผมเชียร์ Arsenal ก็จริง แต่มันก็ยังมียังมีข้องใจหลายจังหวะอย่างเช่นศอก จอร์จินโญ่โดนศอกอย่างเงี้ย คือแบบกรรมการ อะไรคือดุลพินิจ ของกรรมการอะไรคือ อะไรคือกฎ สุดท้ายแล้ว คำว่าดุลพินิจของกรรมการคือมันตัดสินได้ทุกอย่างเลย ถ้าไม่อยากให้มานั่งมีประเด็นด่ากันอะไรแบบเนี้ยคือแบบ กรรมการต้องมีแบบ ต้องตัดสินให้ได้ ให้ให้ได้ดีกว่านี้อะครับสำหรับผมนะ ก็คือ บางเกมก็ได้อ่ะอย่างเช่นบางเกมจังหวะกากาเบรียลโดนผลักแบบเนี้ย บางเกมก็ เกมอื่นๆบางเกมก็ก็ว่าฟาวล์บางเกมก็ไม่ว่าฟาวล์ อะไรแบบเนี้ย มัน แต่จริงๆผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีการแฮนด์บอลด้วยซ้ำนะ โดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีการแฮนด์บอลด้วยซ้ำ เนี่ยมันคือสุดท้ายแล้ว พรีเมียร์ลีกบอกว่าใช้ดุลพินิจของกรรมการเนี่ยมันคือประเด็นใหญ่ ของการแบบ อะไรไม่ได้เลยครับ จบเกม จอร์จินโญ่เขาก็มีโพสต์ผ่านอินสตาแกรมของเขานะครับว่าเขาได้รับหน้าที่ในการ ในการเป็นกัปตันของ Arsenal ในเกมนี้เขารู้สึก ภูมิใจในทีมนี้แต่ว่าเขารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ เราก็ยังต้องสู้ต่อไปนะครับเมื่อคืนนี้ก็จริงๆก็สงสาร ผมก็สงสารจอร์จินโญ่อยู่นะด้วยมันด้วยมันสไตล์ที่จอร์จินโญ่ทำอะไรได้ไม่เยอะครับ แล้วก็ เขาโดนนอกเกมเยอะมากเมื่อคืนนี้มีไคฮาเวร์ตกับโจจินโญ่ที่ ที่โดนนอกเกมเยอะมากรวมทั้งซาก้าที่โดน ที่โดนเตะโดนอะไรแบบก็เยอะเหมือนกันโดนจุกจิกทั้งเกมเลยดูแล้วหงุดหงิดดูแล้วหงุดหงิดเมื่อคืนนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ครบ อันนี้ช่องใหม่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม ให้ครบ ห้าสิบ คนเร็วๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ยี่สิบ คนละ ผมเพิ่งเปิดช่องมา คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ